สดุดีบทที่ 73 คำวิงวอนขอการบรรเทาจากผู้ข่มเหง เพลงสดุดีของอาสาฟ แน่ทีเดียว พระเจ้าทรงดีต่ออิสราเอล ต่อบุคคลผู้มีใจบริสุทธิ์ แต่ข้าพเจ้าเล่า เท้าของข้าพเจ้าเกือบสะดุด ย่างเท้าของข้าพเจ้าจวนพลาดเต็มทีแล้ว เพราะข้าพเจ้าริษยาคนจองหอง เมื่อข้าพเจ้าเห็นความสมบูรณ์พูนสุขของคนอธรรม เพราะเขาทั้งหลายไม่มีความเจ็บปวด ร่างกายของพวกเขาปกติและสมบูรณ์ เขาทั้งหลายไม่ลำบากอย่างคนอื่นๆ พวกเขาไม่รับภัยอย่างคนอื่นๆ เพราะฉะนั้น ความเย่อหยิ่งจึงเป็นสร้อยคอของเขาทั้งหลาย ความทารุณคลุมพวกเขาไว้อย่างเครื่องแต่งกาย ตาของเขาทั้งหลายพองด้วยความอ้วนพี ใจของพวกเขาเต็มด้วยความคิดชั่ว เขาทั้งหลายเย้ยหยัน และพูดด้วยความมุ่งร้าย พวกเขายโส ขู่ว่าจะบีบบังคับ เขาทั้งหลายอ้าปากสู้ฟ้าสวรรค์ และลิ้นของพวกเขาก็ตระเวนไปในโลก เพราะฉะนั้นประชาชนของพระองค์จึงกลับมาที่นี่ และพวกเขาดื่มน้ำแห่งความบริบูรณ์ และเขาทั้งหลายพูดว่า พระเจ้าทรงทราบได้อย่างไร พระเจ้าผู้สูงสุดมีความรู้หรือ ดูเถิด คนอธรรมเป็นเช่นนี้แหละ อยู่อย่างสบายเป็นนิจ และร่ำรวยขึ้น ข้าพเจ้าได้รักษาใจให้สะอาด และชำระมือด้วยความบริสุทธิ์ ก็เปล่าประโยชน์แน่ทีเดียว เพราะข้าพเจ้ารับภัยอยู่วันแล้ววันเล่า และถูกตีสอนอยู่ทุกเช้า ถ้าข้าพระองค์ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะพูดอย่างนี้ ข้าพระองค์ก็จะทรยศต่อพวกบุตรของพระองค์ แต่เมื่อข้าพระองค์ตรึกตรองว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างไร ข้าพระองค์รู้สึกว่าเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย จนข้าพระองค์เข้าไปในสถานนมัสการของพระเจ้า แล้วข้าพระองค์จึงพิเคราะห์เห็นปลายทางของเขาทั้งหลาย แน่ทีเดียว พระองค์ทรงวางเขาทั้งหลายไว้ในที่ลื่น พระองค์ทรงทำให้พวกเขาล้มถึงความพินาศ แม้เขาทั้งหลายถูกทำลายเสียในครู่เดียว ถูกเหตุการณ์สยดสยองกวาดไปอย่างสิ้นเชิง ข้าแต่องค์เจ้านาย เหมือนความฝันที่หายไปเมื่อตื่นขึ้น เมื่อทรงตื่น พระองค์ก็ทรงดูหมิ่นภาพของพวกเขา เมื่อใจของข้าพระองค์ขมขื่น เมื่อข้าพระองค์เสียวแปลบถึงหัวใจ ข้าพระองค์เขลาและไม่รู้เรื่อง ข้าพระองค์ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ นอกจากพระองค์ ข้าพระองค์ไม่มีผู้ใดในฟ้าสวรรค์ นอกจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ไม่ประสงค์สิ่งใดในโลก ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจ และเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ เพราะนี่แน่ บุคคลผู้ห่างเหินจากพระองค์จะพินาศ ทุกคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์จะถูกพระองค์ทำลาย แต่ส่วนข้าพระองค์ที่จะเข้าใกล้พระเจ้านั้นดี ข้าพระองค์ได้ให้พระยาเวห์องค์เจ้านายเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้เล่าถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ สดุดีบทที่ 74 คำทูลขอความช่วยเหลือยามบ้านเมืองย่ำแย่ มัสคินบทหนึ่งของอาสาฟ ข้าแต่พระเจ้าไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิจ ไฉนความกริ้วของพระองค์จะกรุ่นขึ้นต่อแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ ขอทรงระลึกถึงชุมนุมชนของพระองค์ซึ่งทรงได้มาแต่ดึกดำบรรพ์ซึ่งทรงไถ่ไว้ให้เป็นเผ่าของพระองค์โดยเฉพาะขอทรงระลึกถึงภูเขาซีโยนซึ่งพระองค์เคยประทับนั้น ขอทรงนำย่างพระบาทของพระองค์ไปยังที่ซึ่งปรักหักพังเป็นนิจ ศัตรูได้ทำลายทุกสิ่งในสถานนมัสการพวกคู่อริของพระองค์คำรามอยู่กลางสถานที่ประชุมของพระองค์ พวกเขาตั้งหมายสำคัญของเขาเองขึ้นพวกเขาเป็นเหมือนคนที่เงื้อขวานขึ้นตัดพงไม้ทึบแล้วบรรดาไม้ที่แกะสลักทั้งสิ้นพวกเขาก็พังลงมาเสียด้วยขวานและค้อน เขาทั้งหลายเอาไฟเผาสถานนมัสการของพระองค์จนวอดวาย พวกเขาทำให้ที่ประทับแห่งพระนามของพระองค์เป็นมลทินไป เขาทั้งหลายรำพึงในใจว่า เราจะเอาชนะเขาให้สิ้น พวกเขาเผาสถานที่ประชุมทุกแห่งของพระเจ้าในแผ่นดิน พวกเราไม่เห็นหมายสำคัญทั้งหลายของเรา ไม่มีผู้เผยพระวจนะอีกแล้ว ในพวกเราไม่มีใครทราบว่านานเท่าใด ข้าแต่พระเจ้าคู่อริจะเย้ยอยู่นานเท่าใด ศัตรูจะกล่าวหยาบช้าต่อพระนามของพระองค์เป็นนิจหรือไฉนพระองค์จึงหดพระหัตถ์ของพระองค์เสียคือพระหัตถ์ขวาของพระองค์ขอเหยียดพระหัตถ์จากพระทรวงของพระองค์ทำลายพวกเขาเถิด ถึงกระนั้นพระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ของข้าพระองค์ตั้งแต่กาลก่อน ทรงทำกิจแห่งความรอดในแผ่นดินโลก พระองค์เองทรงแยกทะเลด้วยฤทธานุภาพของพระองค์พระองค์ทรงหักหัวมังกรทั้งหลายในน้ำ พระองค์เองทรงขยี้หัวทั้งหลายของเลวีอาธานพระองค์ประทานมันให้เป็นอาหารของสรรพสัตว์แห่งถิ่นทุรกันดาร พระองค์เองทรงเปิดตาน้ำพุและลำธารพระองค์เองทรงให้แม่น้ำที่ไหลอยู่เสมอแห้งไป วันเป็นของพระองค์คืนเป็นของพระองค์เช่นกัน พระองค์เองทรงสถาปนาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์พระองค์เองทรงจัดเขตทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกพระองค์เองทรงสร้างฤดูร้อนและฤดูหนาวข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงระลึกถึงข้อนี้ว่าศัตรูได้เยาะเย้ยพระองค์และชนชาติโง่เขลาได้กล่าวหยาบช้าต่อพระนามของพระองค์ ขออย่าทรงมอบชีวิตนกเขาของพระองค์แก่สัตว์ป่า ขออย่าทรงลืมชีวิตคนยากจนของพระองค์เป็นนิจ ขอทรงพิเคราะห์ดูพันธสัญญาของพระองค์เพราะสถานที่มืดของแผ่นดินเต็มไปด้วยที่อาศัยของความทารุณขออย่าให้ผู้ที่ถูกเหยียบย่ำขายหน้าขอให้คนยากจนและคนขัดสนสรรเสริญพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นสู้คดีของพระองค์ขอทรงระลึกว่าคนโง่เขลาเยาะเย้ยพระองค์อยู่เสมอ ขออย่าทรงลืมเสียงคู่อริของพระองค์เสียงอึงคนึงของบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้พระองค์ซึ่งขึ้นไปอยู่เสมอ สดุดีบทที่ 75 คำขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระราชกิจอันอัศจรรย์ ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองอย่าทำลาย เพลงสดุดีของอาสาฟ บทเพลง ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณ พระนามของพระองค์อยู่ใกล้ พวกเขาเล่าถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าถึงเวลาซึ่งเราได้กำหนดไว้เราจะพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรม เมื่อแผ่นดินโลกโคลงเคลงพร้อมทั้งชาวแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนั้น ผู้ที่รักษาบรรดาเสาหานของมันให้มั่นอยู่คือเราเองเสลา เราพูดกับคนโอ้อวดว่าอย่าโอ้อวด และกับคนอธรรมว่าอย่ายกเขาของเจ้าขึ้นอย่ายกเขาของเจ้าขึ้นให้สูงหรือพูดจาอย่างยโส เพราะการยกขึ้นสูงนั้นมิได้มาจากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตก และมิใช่มาจากถิ่นทุรกันดารแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทรงให้คนหนึ่งลงและทรงยกอีกคนหนึ่งขึ้นเพราะในพระหัตถ์ของพระยาเวมีจอกใบหนึ่งมีเหล้าองุ่นเป็นฟองผสมไว้ดีพระองค์ทรงเทจากจอกนั้น และคนอธรรมทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกจะดื่มหมดทั้งตะกอนแน่ทีเดียว แต่ข้าพเจ้าจะป่าวร้องเป็นนิจข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของยาโคบพระเจ้าตรัสว่าเราจะตัดเขาทุกเขาของคนอธรรมออกแต่บรรดาเขาของผู้ชอบธรรมจะถูกยกขึ้น สดุดีบทที่ 76 พระเจ้าของอิสราเอลทรงพิพากษาทั่วพิภพ ถึงหัวหน้านักร้องใช้เครื่องสายเพลงสดุดีของอาสาฟบทเพลง ในยูดาห์พระเจ้าทรงเป็นที่รู้จัก ในอิสราเอลพระนามของพระองค์ใหญ่ยิ่ง ที่ประทับของพระองค์อยู่ในซาเลมที่พำนักของพระองค์อยู่ในซีโยน ที่นั่นพระองค์ทรงหักลูกธนูเพลิงทั้งโล่ดาบและยุทธภัณฑ์ เสลา พระองค์ทรงรุ่งโรจน์สูงส่งยิ่งกว่าภูเขานิรันดร์บรรดาคนใจกล้าถูกริบข้าวของเขาล่วงหลับไป นักรบทั้งสิ้นไม่สามารถใช้มือของตนได้อีก ข้าแต่พระเจ้าของยาโคบ พอพระองค์ทรงกำราบทั้งม้าและคนขี่ก็ล่วงลับไป แต่พระองค์เจ้าพระองค์ทรงเป็นที่คร้ามกลัว เมื่อพระองค์กริ้วขึ้นแล้วใครจะยืนต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ได้ พระองค์ทรงลั่นคำพิพากษาจากฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกก็กลัวและนิ่งเงียบเมื่อพระเจ้าทรงลุกขึ้นพิพากษาเพื่อช่วยผู้ถูกข่มเหงทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกให้รอดเสลา แท้จริงพระพิโรธต่อมนุษย์จะนำการยกย่องมาสู่พระองค์ และพระพิโรธที่เหลืออยู่พระองค์ก็ทรงคาดไว้จงบนและแก้บนต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย ให้ทุกคนที่อยู่รอบพระองค์นำของกำนันมายังพระองค์ผู้ทรงน่าเกรงกลัวผู้ทรงประหารเจ้านาย ผู้ทรงเป็นที่คร้ามกลัวแก่บรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลก สดุดีบทที่ 77 การระลึกถึงพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถึงหัวหน้านักร้อง ตามทำนองเยดูทูน เพลงสดุดีของอาสาฟ ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรงฟังข้าพเจ้า ในวันที่ข้าพเจ้าทุกข์ใจ ข้าพเจ้าแสวงหาองค์เจ้านาย ยามค่ำคืน มือข้าพเจ้าเหยียดไม่หยุด จิตใจข้าพเจ้าไม่รับคำปลอบโยน ข้าพเจ้าระลึกถึงพระเจ้าข้าพเจ้าก็ครวญคราง ข้าพเจ้าตรึกตรอง จิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็อ่อนระอาไป เสลา พระองค์ทรงจับหนังตาของข้าพเจ้าไว้ไม่ให้ปิด ข้าพเจ้าทุกข์มากจนพูดไม่ออก ข้าพเจ้าพิจารณาถึงวันเก่าๆ ปีที่นมนานมาแล้ว ข้าพเจ้าระลึกถึงเพลงของข้าพเจ้าในยามค่ำคืน ข้าพเจ้าตรึกตรองด้วยใจและจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เสาะหา องค์เจ้านายจะทรงทอดทิ้งเป็นนิจหรือ และจะไม่พอพระทัยอีกเลยหรือความรักมั่นคงของพระองค์ยั้งหยุดอยู่เป็นนิจหรือพระสัญญาของพระองค์สิ้นสุดทุกชั่วชาติพันธุ์หรือ พระเจ้าทรงลืมที่จะเมตตาหรือ เพราะความกริ้วพระองค์จึงทรงยับยั้งพระกรุณาหรือเสลา และข้าพเจ้ากล่าวว่านั่นแหละเป็นความทุกข์ของข้าพเจ้า คือที่พระหัตถ์ขวาขององค์ผู้สูงสุดเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระราชกิจทั้งหลายของพระยาเวห์ ใช่แล้ว ข้าพระองค์จะระลึกถึงบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆ ข้าพระองค์จะใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์และตรึกตรองถึงกิจการของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระมรรคาของพระองค์บริสุทธิ์ พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ด้วยพระกร พระองค์ได้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์คือลูกหลานของยาโคบและโยเซฟ เสลา ข้าแต่พระเจ้าเมื่อทะเลเห็นพระองค์ทะเลเห็นพระองค์มันก็เกรงกลัวแน่ทีเดียวบรรดาที่ลึกก็สั่นสะท้าน เมฆเทน้ำลงมาท้องฟ้าก็คะนองเสียงลูกธนูของพระองค์ก็ปลิวไปปลิวมาเสียงฟ้าร้องของพระองค์อยู่ในพายุหมุนฟ้าแลบทำให้พิภพสว่างแผ่นดินโลกก็สั่นสะเทือนและหวั่นไหว พระมรรคาของพระองค์อยู่ในทะเลพระวิถีของพระองค์อยู่ในน้ำกว้างใหญ่ ถึงกระนั้นรอยพระบาทของพระองค์ก็ไม่มีใครเห็น พระองค์ได้ทรงนำประชากรของพระองค์เหมือนนำฝูงแพะแกะโดยมือของโมเสสและอาโรน สดุดีบทที่ 78 ความดีของพระเจ้ากับความอกตัญญูของอิสราเอล มัสคินบทหนึ่งของอาสาบ ประชากรของข้าเอ๋ย จงเงี่ยหูฟังคำสอนของข้า จงเอียงหูฟังถ้อยคำจากปากข้า ข้าจะอ้าปากกล่าวคำอุปมา ข้าจะกล่าวคำปริศนาของโบราณกาล ถึงสิ่งที่เราได้ยินได้ทราบ ที่บรรพบุรุษของเราได้บอกเรา เราจะไม่ซ่อนไว้จากลูกหลานของพวกเขา แต่จะบอกแก่คนรุ่นหลัง ถึงพระราชกิจอันน่าสรรเสริญของพระยาเวห์และฤทธานุภาพของพระองค์ และการอัศจรรย์ต่างๆซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำ เพราะพระองค์ทรงสถาปนาพระโอวาทไว้ในยาโคบ และทรงตั้งธรรมบัญญัติไว้ในอิสราเอล ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาแก่บรรพบุรุษของเรา ว่าให้แจ้งเรื่องราวเหล่านั้นแก่ลูกหลานของพวกเขา เพื่อคนรุ่นหลัง คือลูกหลานที่จะเกิดมาจะทราบเรื่อง และจะลุกขึ้นบอกลูกหลานของพวกเขาต่อไปอีก เพื่อพวกเขาจะตั้งความหวังไว้ในพระเจ้า และไม่ลืมพระราชกิจของพระเจ้า แต่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ และเพื่อพวกเขาจะมิได้เหมือนบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ที่ดื้อดึงและมักกบฏ ชาติพันธุ์ที่จิตใจไม่มั่นคง ผู้ซึ่งจิตวิญญาณของเขาไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้า คนเอฟราอิมพร้อมสรรพไปด้วยคันธนู ได้หันกลับในวันสงคราม เขาทั้งหลายไม่ได้รักษาพันธสัญญาของพระเจ้า และปฏิเสธที่จะเดินตามธรรมบัญญัติของพระองค์ พวกเขาลืมบรรดากิจการของพระองค์ และลืมการอัศจรรย์ต่างๆ ซึ่งพระองค์ทรงสำแดงแก่พวกเขา พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาบรรพบุรุษของพวกเขา ในแผ่นดินอียิปต์ ในไร่นาโสอัน พระองค์ทรงแยกทะเลและทรงให้พวกเขาเดินผ่านไป และทรงทำให้น้ำตั้งขึ้นเป็นพะเนิน ในกลางวันพระองค์ทรงนำพวกเขาด้วยเมฆ และด้วยแสงไฟตลอดคืนยังรุ่ง พระองค์ทรงแยกศิลาเป็นช่องในถิ่นทุรกันดาร และทรงให้พวกเขาดื่มน้ำอย่างมากมายเหมือนมาจากที่ลึก พระองค์ทรงทำให้ลำธารออกมาจากหิน และทรงทำให้น้ำไหลลงมาเหมือนแม่น้ำ แต่พวกเขายังทำบาปมากยิ่งขึ้นต่อพระองค์ ได้กบฏต่อองค์ผู้สูงสุดในที่แห้งแล้ง พวกเขาทดลองพระเจ้าในใจของเขา โดยเรียกร้องอาหารที่เขาอยาก พวกเขาพูดหมิ่นพระเจ้าว่า พระเจ้าจะทรงเตรียมโต๊ะอาหารในถิ่นทุรกันดารได้หรือ จริงอยู่ พระองค์ทรงตีศิลาให้น้ำพุ่งออกมา แล้วลำธารก็ไหลล้น แต่พระองค์จะประทานอาหารได้ด้วยหรือ จะทรงจัดเนื้อให้ประชากรของพระองค์ได้หรือ เพราะฉะนั้น เมื่อพระยาเวห์ทรงสดับแล้ว พระองค์ก็ทรงเกรี้ยวกราด มีไฟลุกโพลงขึ้นสู้ยาโคบ ความกลิ้วของพระองค์ทวีขึ้นสู้อิสราเอล เพราะพวกเขาไม่เชื่อพระเจ้า และไม่ไว้วางใจในการช่วยกู้ของพระองค์ พระองค์ยังทรงบัญชาเมฆเบื้องบน และทรงเปิดประตูฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงโปรยมานาลงมาให้พวกเขากิน และประทานอาหารจากฟ้าสวรรค์แก่เขา มนุษย์ได้กินอาหารของทูตสวรรค์ พระองค์ทรงส่งเสบียงให้เขาอย่างบริบูรณ์ พระองค์ทรงทำให้ลมตะวันออกพัดในฟ้าสวรรค์ และทรงนำลมใต้ออกมาด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ พระองค์ทรงโปรยเนื้อให้พวกเขาอย่างผงคลี คือนกอย่างทรายในทะเล พระองค์ทรงให้มันตกลงมากลางค่ายของพวกเขาและรอบที่อาศัยของเขา พวกเขาได้กินอิ่มหนำเพราะพระองค์ประทานสิ่งที่เขาอยากแก่เขาแต่ก่อนที่พวกเขาจะหายอยากขณะที่อาหารยังอยู่ในปากของเขาความกริ้วของพระเจ้าก็พุ่งขึ้นต่อพวกเขา และพระองค์ทรงสังหารคนแข็งแรงที่สุดของเขาเสียและทรงคว่ำคนหนุ่มในอิสราเอล ถึงมีเรื่องทั้งสิ้นนี้พวกเขาก็ยังทำบาปและมิได้เชื่อถือการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ พระองค์จึงทรงทำให้วันของพวกเขาหายไปดังลมหายใจ และทรงให้ปีของเขาหายไปอย่างน่าสยดสยองเมื่อพระองค์ทรงสังหารพวกเขา เขาก็แสวงหาพระองค์เขาได้กลับมาเสาะหาพระเจ้าด้วยใจกระตือรือร้นพวกเขาระลึกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระศิลาของเขา และพระเจ้าผู้สูงสุดทรงเป็นพระผู้ไถ่ของเขาแต่พวกเขาลวงพระองค์ด้วยปากและด้วยลิ้นพวกเขาก็มุสาต่อพระองค์เพราะใจของพวกเขาไม่ภักดีต่อพระองค์เขาไม่ซื่อตรงต่อพันธสัญญาของพระองค์ถึงกระนั้นด้วยพระกรุณาพระองค์ทรงอภัยความชั่วของเขาและมิได้ทรงทำลายเขา พระองค์ทรงยับยั้งความกริ้วของพระองค์บ่อยๆและมิได้กวนพระพิโรธทั้งสิ้นของพระองค์ขึ้นมาพระองค์ทรงระลึกว่าพวกเขาเป็นเพียงเนื้อหนังเป็นลมที่ผ่านไปแล้วมิได้กลับมาอีกพวกเขากบฏต่อพระองค์ในถิ่นทุรกันดารและทำให้พระองค์โทมนัสในที่แห้งแล้งบ่อยถึงเพียงนี้พวกเขายังทดลองพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าและได้ทำให้องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเศร้าพระทัยพวกเขาไม่ได้ระลึกถึงฤทธานุภาพของพระองค์หรือวันที่พระองค์ทรงไถ่เขาจากคู่อริ เมื่อพระองค์ทรงทำบรรดาหมายสำคัญของพระองค์ในอียิปต์และการอัศจรรย์ทั้งหลายของพระองค์ในไร่นาโสอันพระองค์ทรงเปลี่ยนแม่น้ำของพวกเขาให้เป็นเลือดเขาจึงดื่มจากลำธารของเขาไม่ได้พระองค์ทรงส่งฝูงเหลือบมาท่ามกลางพวกเขา มันกัดกินเขาและส่งฝูงกบซึ่งทำลายเขา พระองค์ประทานพืชผลของพวกเขาแก่ตั๊กแตนตัวอ่อนและผลผลิตของเขาแก่ตั๊กแตนวัยบินพระองค์ทรงทำลายเถาองุ่นของพวกเขาด้วยลูกเห็บและต้นมะเดื่อของเขาด้วยน้ำค้างแข็ง พระองค์ทรงมอบฝูงวัวของพวกเขาแก่ลูกเห็บ และฝูงปศุสัตว์ของเขาแก่ฟ้าผ่าพระองค์ทรงปล่อยความกริ้วอันร้อนแรงของพระองค์มาเหนือพวกเขาทั้งความเกรี้ยวกราดความโกรธและความทุกข์ลำบาก คือคณะทูตสวรรค์ผู้ทำลาย พระองค์ทรงเปิดทางให้แก่ความกริ้วของพระองค์พระองค์มิได้ทรงละเว้นพวกเขาจากความตายแต่ทรงมอบชีวิตของเขาแก่โรคระบาดพระองค์ทรงประหารลูกหัวปีทั้งสิ้นในอียิปต์คือผลแรกแห่งกำลังของพวกเขาในเต็นท์ของฮาม แล้วพระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ออกมาเหมือนนำแกะ และทรงพาพวกเขาไปในถิ่นทุรกันดารเหมือนพาฝูงแพะแกะ พระองค์ทรงนำพวกเขาไปอย่างปลอดภัยเขาจึงไม่กลัวแต่ทะเลท่วมศัตรูของพวกเขา และพระองค์ทรงพาพวกเขามายังแดนบริสุทธิ์ของพระองค์ ยังภูเขานี้ซึ่งพระหัตถ์ขวาของพระองค์ได้เนรมิตขึ้นพระองค์ทรงขับประชาชาติต่างๆออกไปต่อหน้าพวกเขา พระองค์ทรงวัดแบ่งดินแดนประชาชาตินั้นให้เป็นมรดก ทรงตั้งเผ่าทั้งหลายของอิสราเอลให้อยู่ในเต็นท์ของตน แต่เขาทั้งหลายยังทดลองและกบฏต่อพระเจ้าผู้สูงสุด มิได้เชื่อฟังพระโอวาทของพระองค์ กลับหันไปเสีย และประพฤติทรยศอย่างบรรพบุรุษของพวกเขา เขาบิดไปเหมือนคันธนูที่ไว้ใจไม่ได้ เพราะพวกเขายั่วเย้าพระองค์ให้กริ้ว ด้วยเรื่องปูชนียสถานสูงของเขา ได้ทำให้พระองค์ทรงหวงแหนเขา ด้วยเรื่องรูปเคารพแกะสลักของเขา เมื่อพระเจ้าทรงสดับแล้ว พระองค์ก็ทรงเกรี้ยวกราด และทรงปฏิเสธอิสราเอลอย่างเด็ดขาด พระองค์ทรงละที่ประทับในเมืองชิโล คือพระพลาที่พระองค์ทรงตั้งไว้ท่ามกลางมนุษย์ และทรงให้ฤทธานุภาพของพระองค์แก่การเป็นเชลย และชนอันเป็นพระสิริของพระองค์แก่มือของคู่อริ พระองค์ทรงมอบประชากรของพระองค์แก่ดาบ ทรงเกรี้ยวกราดต่อมรดกของพระองค์ หนุ่มๆของเขาถูกไฟเผาผลาญ สาวๆของเขาจึงไม่มีเพลงแต่งงาน ปุโรหิตของเขาล้มลงด้วยดาบ และหญิงม่ายของเขาไม่อาจร้องไห้ไว้ทุกข์ แล้วองค์เจ้านายทรงตื่นอย่างตื่นบรรทม อย่างนักรบโห่ร้องเพราะฤทธิ์เหล้าองุ่น และพระองค์ทรงตีคู่อริของพระองค์ให้ถอยหลัง และให้เขาถูกเยาะเย้ยเป็นนิจ พระองค์ทรงปฏิเสธเต็นท์ของโยเซฟ พระองค์มิได้ทรงเลือกเผ่าเอฟราอิม แต่พระองค์ทรงเลือกเผ่ายูดาห์ ภูเขาซิโยนซึ่งพระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงสร้างสถานนมัสการของพระองค์ อย่างกับฟ้าสวรรค์สูง อย่างแผ่นดินโลกซึ่งพระองค์ทรงตั้งไว้เป็นนิจ พระองค์ทรงเลือกดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ ทรงพาท่านมาจากคอกแกะ พระองค์ทรงพาท่านมาจากการดูแลแม่แกะที่มีลูกอ่อน ให้เป็นผู้เลี้ยงดูยาโคบ ประชากรของพระองค์ดุจเลี้ยงแกะ คืออิสราเอลมรดกของพระองค์ ท่านจึงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยใจเที่ยงธรรม และนำเขาไปด้วยมือช่ำชอง